สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำบราวนี่ใส่ไมโครเวฟ เริ่มจากใส่เนยเลยค่ะ 20 กรัม แล้วก็ใส่ ช็อกโกแลต เข้าไปนะคะ เราจะไปใส่ไมโครเวฟเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะทุกคน เราออกมาจากไมโครเวฟแล้วก็พักไว้ 15 นาทีหรือ 20 นาที อันนี้เราพักได้แค่ 10 นาที เราอยากออกมาถ่ายให้มันเสร็จเลยนะคะ ดูสิคะบราวนี่ของเรา ดูซะก่อน เราก็จะมา ปาดดูเด้อ ชิมบราวนี่กันเลยนะ ผ่าเลยเนาะว่าเขาเป็นยังไง ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ดูเลยนะคะทุกคน บราวนี่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว